กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมตั้นลาดบังนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Line Rangers ครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมมีกลุ่มดีๆ มาแนะนำเป็นกลุ่มที่ให้คำตอบได้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเกม Line Rangers เป็นกลุ่มซื้อขายและพูดคุยของแอดดินใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรือพูดคุยเกี่ยวกับเกม Line Rangers ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ ID เกม Line Rangers ป้ายเหลืองเวล2ถึงเวล3หรือสนใจอยากเติมเกม เติมบี้ เติมแพ็คก็ทักเฟซแอดดินไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับ เติมง่ายปลอดภัยและไม่มีการ refund แน่นอนครับผม รับประกันความปลอดภัยจากคุณอาทิตย์ ไปรับชมคลิปต่อกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาปั้น9ดาวตัวที่4ของทีมป้ายเหลืองครับผม ไปดูกันครับว่าเราจะปั้นตัวอะไรครับ นี่เลยครับผมเซลลี่นาฬิกาปู่ครับ เราจะมาปั้นเป็น9ดาวตัวที่4ของทีมป้ายเหลืองนะครับผม ความสามารถก็ดีครับผม เราไปดูความสามารถ9ดาวกันครับ จะมีหยุดเวลาแล้วก็สร้างร่างโคลนกันพายุ แล้วก็ห้ามช่วงชิงแรกครับผม ถ้าเราสุ่มได้ร่างโคลนก็ดีครับ ถ้าดีที่สุดจะเป็นหยุดเวลา5วิครับผม ถ้าสุ่มได้มาก็คือแบบสวยงามครับ ตังก็ครบแล้วครับผมไปเลยครับ15ล้าน สะสมเหรียญนานมากครับผมกว่าจะได้15ล้าน เรียบร้อยครับผม ได้หยุดพายุครับ สวยมากครับผมเกมนี้รอบนี้สวยจริงๆครับ พายุกับสร้างร่างโคลนไม่มาครับผมรอบนี้ไม่เป็นไรครับผมจะไปปั้นกันเลยนะครับนี่ผมกบ9ดาวเราล็อกไว้อยู่ครับเราก็จะปลดล็อกทั้งหมดครับผม ตัวที่2ครับ ตัวที่3ครับผม แล้วก็ตัวที่4ครับกบ9ดาว4ตัวขึ้นมา133เวลครับผม กดเลยนะครับ ผมขอตัดคลิปไปตอนอัพเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อัพ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นาฬิกาปู่ ความสามารถ9ดาวที่เราได้มาคือต้านพายุครับผม จะมีสร้างร่างโคลนแล้วก็หยุดเวลาครับ ถ้าได้หยุดเวลามาเราคือโชคดีมากเลย อนุวิทย์เราได้สร้างร่างโคลนครับผม บาวเราก็สร้างร่างโคลนครับ บาวยากลก็สร้างร่างโคลนครับผม ไปรับชมในโหมด PVP กันครับ ทีมแรกครับผมที่เราต้องเจอครับ ทีมนี้ครับผม ทดสอบเลยครับใช้แรกอยู่ที่76นะครับผม ตอนนี้เราสู้ไหวอยู่ครับ เราน่าจะไหวอยู่ครับน่าจะไหวอยู่ ผมว่าน่าจะไหวครับผมเกมนี้ไม่มีเพิ่มแร่ด้วย น่าจะชิลเลยครับ ผมว่าไหวเกมนี้ไหว เรียบร้อยครับผม skill ติดแล้วครับ ต้านพายุ ก็เป็นความสามารถที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ดีมากครับผม แต่ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ โอเกมนี้เรายื้อนานอยู่นะครับ เกมนี้ ขนาดไม่เพิ่มแร่นะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม เนี่ยผมทีมนี้มีเพิ่มแร่1 2 3 4 5ตัวครับผม มีเพิ่มแร่ทั้งหมด5ตัวครับ ไปเลยครับผม ทดสอบดูครับว่าเราจะไหวหรือเปล่า กับเพิ่มแร่5ตัวครับผม ไปเลยครับ ผมว่าเราก็มีโอกาสแพ้นะครับ ถ้ายื้อนานไปครับ ถ้าเล่นแบบเกมยื้อเราจะแพ้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็โหดเหมือนกันครับฝั่งนู้น เราเพิ่มแร่มาแล้วครับ เพิ่มแร่หนักจริงๆครับผมเกมนี้ โดนเพิ่มแร่แล้วครับผม โดนเพิ่มแร่แล้วครับโดนเพิ่มแร่แล้ว ใช้น้ำแข็งหน่อยครับ กันไว้ก่อนครับโอ้แต่ว่าโดนเพิ่มแร่หนักจริงครับเกมนี้ เรามีโอกาสนะครับ50-50ผมว่าน่าจะเรียบร้อยครับผมเกมนี้ เรียบร้อยครับ เพิ่มแร่10ตัวครับผม ก็ถ้าเจอก็ รีหนีครับผมถ้าเจอเดี๋ยวต่อสู้ด้วยครับ เพิ่มแร่5ตัวครับผม ทีมนี้มี1 2ตัวครับ ไปเลยครับ เราโดนเพิ่มแร่หนักจริงครับเกมเมื่อกี้ ทีมนี้ขอแก้มือครับผม เราจะสู้ไหวอยู่ครับ เพิ่มแร่มาแล้วครับผม ผมว่าเราน่าจะไหวครับ เริ่มชิดบ้านแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ทีมนี้มีเพิ่มแร่1ตัวครับ ทดสอบเลยครับผม แล้วน่าจะสู้ไหวอยู่ครับเกมนี้ คูณ2เหมือนเดิมครับ น่าจะไหวอยู่ครับน่าจะไหวอยู่ แต่ต้องระวังเอเลนให้ดีนะครับ โดดมาหลอยบ้านนี่อันตรายมากเลย ตอนนี้เรายังไม่โดนเพิ่มแร่นะครับอ๋อโดนแล้วครับ2ตัวครับผม หน่วยเทพครับผมเกมนี้ เรียบร้อยครับ เกมต่อไปเลยครับผม ทีมนี้มีตัวบินครับ ทีมนี้ก็มีตัวบินเหมือนกันครับผม ทีมนี้มีตัวบินอีกแล้วครับ ทีมนี้ไม่มีตัวบินครับผม ก็มีเพิ่มแร่1ตัว แล้วก็มีเจมมืดนะครับ ทดสอบเลยครับผม เราจะไปดักล่าเจมมืดนะครับ เพราะว่าเราเจอเจมมืดแล้วเราก็แพ้บ่อยครับผม เราจะสู้ไหวอยู่ครับ น่าจะสู้ไหวอยู่ แต่เราก็โดนเพิ่มได้แล้วครับ อารุณก็แข็งเหมือนกันครับผม เจมมืดมาแล้วครับ แล้วก็สาบแม่นด้วยนะครับผม สาบแม่นเหลือเกินครับ <coughs> เพิ่มแร่มาแล้วครับผม เพิ่มแร่มาแล้ว ผมเล่นหนักจริงครับเกมนี้ ขนาดตัวเดียวนะครับ น้ำแข็งเลยครับผม กันไว้ก่อนครับ เราจะไหวอยู่ครับผม นาฬิกาปลุกเราแบกอยู่ครับผม ไหวครับชิว น่าจะไหวครับ เราเริ่มชิดบ้านแล้วครับผม หนอน49เรายังเยอะอยู่ครับ ยังแรงอยู่เหมือนเดิมครับผม มาโยชิก็ยังไม่ตายครับ ยังอยู่ครับผม เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งเกมแล้วกันครับผม ทีมนี้ก็มีตัวบินครับ ทีมนี้ เพิ่มแร่หนึ่ง แล้วก็มีดาวินชีครับผม ไปเลยครับ ทดสอบดูว่าผมว่าเราจะไหวหรือเปล่า แต่ว่ามีเพิ่มแร่แค่หนึ่งตัวนะครับ เราอาจจะสู้ได้ก็ได้ครับผม เราจะไหวอยู่ครับ น่าจะไหวอยู่ เราโดนเพิ่มแร่200ครับ น่าจะเป็นความสามารถของ9ดาวครับผม โอ้แผงหลังเขาเยอะมากครับ อ๋อเราก็เพิ่มแร่รัวๆครับผม แผงหลังเขาเริ่มร่วงแล้วครับ เรายังยืนได้อยู่ครับ ไหวครับไหว น่าจะเอาชิวครับเกมนี้ เรียบร้อยครับผม กิจกรรมแจก ID 5 ID นะครับ เอเดน3 ID แล้วก็อนุมิต1แล้วก็ บากิอีก1ครับผมทั้งหมด5 ID นะครับ กิจกรรมน่าจะเริ่ม วันเสาร์นะครับผมเสาร์หน้า เสาร์นี้ยังนะครับ จะเริ่มเสาร์หน้านะครับผม ก็รอบนี้ใครเร็วใครได้ครับผมรอบนี้ ผมจะขึ้นรหัสไว้ด้านบนนะครับ ในจอยแหละ เป็นแหละตัวหนังสือเอานะครับ ไม่ยากครับผมกิจกรรมนี้ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ